มาตอบคอมเมนต์ใน YouTube นะครับที่ว่าสอนยิงแบบจำนวนผู้เข้าชมหน่อยนะ ก็จำนวนผู้เข้าชมนะครับ เมื่อก่อนน่ะอันเนี้ยดีมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันละจำนวนผู้เข้าชมเนาะคือมันเป็นแบบมันมั่วครับเหมือนเป็นแบบมันไม่มีคนแอดมาเลยนะ ผมยิงจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยผมลองแล้วนะครับให้คนคลิกเข้ามาในไลน์นะครับไม่เห็นผลเลยนะครับไม่มีตกมาคนสองคนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือไม่ work แล้วนะครับจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยแนะนำนะครับถ้ายิงจำนวนผู้เข้าชมนะครับไปยิงยอดขายดีกว่าเอาไงอะจะปิด <laughs> จะปิดคลิปแค่นี้เลยไหมอะหรือหรือหรือยังไงดีอะงั้นสอนยอดขายสอนการยิงแบบยอดขายแต่ไปเข้าไลน์แล้วกันเนาะโอเคครับก็อันดับแรกก็เลือกเลยนะครับผม ให้เลือกอ่ากำหนดเองนะถ้าเกิดใครนะครับมีหลายคอนเทนต์นะครับจะวัดผลว่าคอนเทนต์ไหนปังกว่าดีกว่าคนเข้าถึงกว่านะครับให้คุณตั้งงบประมาณตรงหน้าแรกนะให้คุณตั้งงบประมาณตรงหน้าแรกนะครับ อืมเพราะอะไรนะครับเพราะว่างบประมาณ adventage นะครับคือการกระจายกระจายค่า ad นะครับค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ยนะครับไปลงกับคอนเทนต์ที่คุณมีหลายตัวมันจะไปลงตัวที่ดีที่สุดนะครับผมยกตัวอย่างนะผมให้ดูแคมเปญ ad ผมที่ผมยิงอยู่นะอ่านี่ เห็นไหม แคมเปญนี้นะครับผมใช้แบบงบประมาณแคมเปญ adventage นะครับยิงแค่สามร้อยห้าสิบเองต่อหนึ่งวันเนาะอ่า แล้วดูนะครับมันไปกระจายนะครับงบไปกระจายคอนเทนต์ที่ปังให้ผมนะครับดูตัวอย่างนะผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่คอนเทนต์นะ เห็นไหม อ่ะทุกคนดู เห็นไหมอันไหนคอนเทนต์ไหนปังกว่าครับการซื้อบนเว็บไซต์ คอนเทนต์ไหนปังกว่า นะครับมันเป็นลงคอนเทนต์นี้ให้ผมนะสองร้อยสามสิบเอ็ดการซื้อนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมวัดผลได้ละว่าคอนเทนต์นี้ปังที่สุดเข้าถึงคือเข้าถึงเยอะด้วยอ่ะอ่ะคลิปนี้ผมขอพูดพูดมากหน่อยนะครับเหงาครับคือไม่ได้อัดคลิปนานมากคือไม่ไม่มีเวลาเลยนะครับผมเพราะร้านผมก็ยังไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยฮะเออยังแบบระบบยังไม่ค่อยดีเลยนะอ่านี่นะครับดูสิ มีสี่มีสี่คอนเทนต์น่ะแต่ทำไม โอ้โหไปเปิด การมองเห็นคอนเทนต์นี้ผมล่ะการเข้าถึงแสนเจ็ดอ่ะแล้วดูของอันอื่นนะครับ สองพัน บ้าง สี่พัน บ้าง ห้าพัน บ้างอย่างเงี้ย adventage นะครับจะดีอย่างนี้กระจายงบประมาณไปคอนเทนต์ที่เราปังสุดพอเราเห็นคอนเทนต์ที่เราคิดว่าปังสุดใช่ไหมครับคุณจะปิดคอนเทนต์อื่นก็ได้นะเพื่อให้มันลงคอนเทนต์นี้คนคอนเทนต์เดียวนะครับผมคุณจะปิดก็ได้นะแต่สำหรับผมนะครับไม่ปิดนะเพราะว่ามันปังก็จริงนะครับคนอื่นเห็นผมโฆษณาอันนี้หนึ่งแล้วเนาะอ่าเยอะที่สุดและคนที่สนใจจริงๆเนี่ยครับพอเขาไปเจอโฆษณาผมแล้วเนี่ยอันแรกแล้วเนี่ยเนาะปุ๊บ เดี๋ยวอันต่อไปนะครับมันจะตามนะครับไปหลอกหลอนเขาเองนะเออมันจะตามไปหลอกหลอนเขาเองนะทำให้แบบว่าเออทั้งวันอ่ะเขาแบบเจอแต่ร้านผมอ่ะ Mister Green เงี้ยเข้าไปในหัวเขาเลยเดี๋ยวเขาก็ add มาหาผมนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะปิดแล้วไปสร้างแคมเปญใหม่โดยเอาสามคอนเทนต์เนี่ยที่เหลือเนี่ยอันนี้มันปังละไม่ต้องยุ่งกับมันเนาะเอาสามคอนเทนต์ที่เหลือเนี่ยครับไปวัดผลใหม่ก็ได้หรือว่าคุณทำคอนเทนต์ใหม่เอาคอนเทนต์ใหม่เข้าไปแทรกก็ได้นะเออคลิปนี้จะ ลง YouTube จะตัดน้อยๆนะครับ เอาละเอียดที่สุดเลยนะ บอกสำหรับมือใหม่เนาะอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอามาสอนต่อเลยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับ หรือบอกไปมั่นนะครับ มั่นมากๆเลยกับคอนเทนต์ตัวเองนะครับผมแบบคอนเทนต์นี้แม่งปังแน่ๆเลยยังไงกูมั่นใจมากนะครับ คุณก็ปิดนะครับ adventage ซะนะครับ แล้วให้คุณมาที่ยอดขายหน้าที่สองนะครับผมอ่าแล้วก็คุณมาใส่งบประมาณตรงนี่นะครับ อย่างเงี้ย คือถ้าคุณใส่งบประมาณหน้าสองเนี่ย มันจะวันหนึ่งเนี่ยมันจะวิ่งให้ถึงเลยนะครับพันหนึ่งและลงกับหนึ่งแคมเปญหรือไม่สิอาจจะไม่หนึ่งแคมเปญนะครับ ถ้าคุณมีห้าแคมเปญมันก็จะไปนั่นแหละ แต่มันจะไม่เหมือน adventage อ่ะ มันก็จะพุ่งไปของมันอ่ะ คือมันจะกินเงินอ่ะพูดง่ายๆเงินนะคุณนะครับ ให้ไวที่สุดอ่ะ ให้หนึ่งวันเนี่ยหนึ่งพันอ่ะคือจะบอกให้นะครับ เอ ไอ Facebook แม่งนะครับ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้เลยนะครับทำคอนเทนต์ง่อยๆเนี่ยแม่งมันนำส่งให้คุณก็ได้นะ คุณไม่ตั้งใจจะขายของอ่ะ คุณโพสต์มั่วๆอย่างเงี้ย แล้วคุณเอามายิง ad อย่างเงี้ย ผมเคยนะแม่งเอาคอนเทนต์นั้นน่ะนำส่งให้ผมอ่ะ เออ คือเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ขอให้คุณทำเถอะนะครับ คุณถ่ายอะไรคุณอะไรไปเถอะนะฮะ แล้วคุณเอามาลองยิง ad ดูนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ แนะนำจริงๆ ถ้าคุณไม่อยากผ่านเงินเล่นนะครับใช้ adventage ก่อนละกันนะครับ เพื่อเช็คว่าคอนเทนต์ไหนดีที่สุดนะครับ สร้างมาอีกแคมเปญแล้วก็เจาะจงแค่คอนเทนต์นั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะตั้งนะครับ adventage เนาะ หนึ่งพัน โอเค อันนี้ไม่ต้องไปตั้งไปไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แบบง่ายๆเนาะมือใหม่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าคุณเนี่ยนะครับ อยากจะเอาเข้าไลน์เนี่ยนะครับ ให้คุณเลือกเว็บไซต์นะครับผมเว็บไซต์นะ ไม่เลือกข้อความนะ พอคุณยอดขายแล้วคุณเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์แล้วเนี่ย มันจะให้ผูก conversion นะครับ ผูก Pixel นะ อันนี้แหละ ที่หลายคนจะสะดุดกันนะครับอ่าผมแนะนำนะครับผม หลายคนขายของของออนไลน์เนี่ยนะครับคงจะมี sales page กันอยู่แล้วเนาะนะครับ หลายเจ้านะครับ sales page ถ้าคุณมี sales page นะครับ คุณไปติดต่อเขาเลยนะครับ คุณไปถามเขาเลยว่า ผมจะติดตั้ง Pixel นะครับ ผมต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวเขาก็จะบอกคุณ เขาก็จะให้คุณเนี่ยก๊อปโค้ดนะครับ จาก Facebook เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อ่านี่อ่ะเนี่ยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของ Pixel นะ อันนี้คือหน้าตาของ Pixel ให้ถ้าหน้า ad คุณนะครับ ให้คุณไปที่ตัวจัดการโฆษเอ่อเหตุการณ์นะ คุณก็จะเจอหน้าอย่างนี้ แล้วก็ให้คุณสร้าง Pixel นะครับ มา Pixel เราก็จะได้หนึ่ง Pixel อ่าชุดเก็บข้อมูลหนึ่งชุดนะครับ ก็คือ Pixel นั่นแหละ ชุดเก็บข้อมูลก็คือ Pixel นั่นแหละ ถ้าคุณมี Sale Page ใช่ไหม คุณก็เดี๋ยวดิอันนี้มันผมของผมมันผูกแล้วอะก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เชื่อมต่อข้อมูลใหม่ดิอ่าเนี่ยนะครับ ให้คุณเลือกเว็บนะครับ ถัดไปนะครับ แล้วคุณก็เลือก Pixel เมื่อกี้นะ อ่า ย้อนกลับเนี่ย คุณก็เลือก เอ่อ ไอ ดี ชุดข้อมูล ไอ ดี Pixel นั่นแหละครับ กดถัดไปนะ อ่า ถ้าเป็นเฟซของพวกคุณนะครับ เฟซส่วนตัวนะครับ ตรงนี้มันจะเปิดเนาะ คุณก็เลือกตั้งค่าด้วยตนเองนะครับ พอตั้งค่าด้วยตนเองแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีโค้ดให้คุณนะครับ คุณก็ก๊อปโค้ดนั้นน่ะไปวางหลัง sale page นะครับ คุณถามนะครับ คนที่คุณซื้อ sale page มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาบอกคุณ ให้เขาผูก Pixel ให้เลยก็ได้นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดใครนะครับไม่ขายของนะครับ ขนาดนั้นที่แบบว่าต้องมีหน้าเว็บเหมือน sale page ที่เลื่อนไปแล้วจะเห็น เอ่อ สินค้าเรียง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 ลงมาอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้คนนะครับทักเข้าไลน์โดยตรงนะครับ โดยที่คุณไม่ได้ขายสินค้าไม่มีชุดสินค้านะครับ ยาวขนาดนั้นนะ ให้คุณนะครับใช้ HeyLink นะครับ HeyLink ถ้าคุณไม่มีสินค้านะครับ จะโชว์เป็น sale page โชว์อะนะครับ การโอนเงินการอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นสินค้าที่แบบว่าหน้า sale page เรียงลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณไม่มีสินค้า คุณอยากให้เขา add ไลน์มาอย่างเดียวนะครับ มาโดยตรงเลย เพราะว่า ไลน์อาจจะคุยลูกค้ามากกว่านะครับ เก็บข้อมูลได้ง่ายกว่าเพจเนาะ บางทีบางคนใช้เพจ อย่างผมเนี่ยไม่ค่อยจะใช้เพจเลยนะครับ เพราะว่าบินบ่อยนะครับ พี่มาร์คปิดบ่อย พอเพจปิดบ่อยแล้วไง ข้อเสียของเพจนะครับ ไม่รู้นะครับ บางทีคุณ คุณขายสินค้าปกติเนี่ยนะครับ อาจจะโดนปิดก็ได้นะ ผม ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่า Facebook แม่งมั่วนะครับ มั่วมากจริงๆ ข้อเสียของเพจนะครับ คือถ้าคุณเอาลูกค้าเข้ามาทักเพจเนี่ยปุ๊บเนี่ยครับ แล้วเพจคุณปิด เพจคุณบินเนี่ยนะครับ ลูกค้าคุณหายเลยนะ แล้วคุณต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดช่างโชคดีเนี่ยนะครับ เพจแค่โดนแบบ เอ่อ เหลืองหรือว่าแดงอะไรเงี้ย ยังไม่โดนปิดนะครับ แต่ว่ามีแนวโน้มจะโดนปิดแน่นอนอย่างนี้นะ แล้วคุณเนี่ยนะครับจะทำอะไรไม่ค่อยได้ โดนจำกัดอย่างเงี้ย โพสต์อะไรก็ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย อ่ะ ก็ต้องไปสร้างเพจใหม่ถูกไหม พอคุณสร้างเพจใหม่ปุ๊บเนี่ย ก็ต้องนับหนึ่งใหม่ หาลูกค้าใหม่อย่างเงี้ย สู้นะครับ นะ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ ที่ เอ่อ บินบ่อยนะครับ สู้นะครับ คุณดึงเข้าไลน์ใช่ไหม คุณอยู่ตลอดนะฮะ คุณสมัครแพ็กเกจนะครับ ไลน์นะครับ เขาไม่บิน ต้องสมัครแพ็กเกจนะ อยู่ในไลน์นะครับ มันก็ลูก อ่า คน ลูกค้าคุณก็งอกเงย งอกเงย งอก งอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เก็บฐานข้อมูลได้นะครับ ดีกว่านะครับ ตอบแค่ทางเดียวพอนะฮะ สะดวกสบาย อ่า ถ้าใครอยากจะเก็บข้อมูลไปด้วยและให้ลูกค้า add ไลน์เนี่ยนะครับ ใช้ HeyLink นะครับ แนะนำใช้ HeyLink ละกัน แต่ว่ามันมีอย่างประเภทกับ HeyLink เนี่ยเยอะมาก คือพวกนี้ก็คือจะเป็นการเอาลิงก์เนี่ยครับมาแปะ แปะ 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 แปะเรียงกันอย่างนี้เห็นไหม ก็กดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นไลน์นะครับ อันแรก อันนี้ก็เป็นไลน์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือคุณสามารถเรียง คือคุณยิง ad แคมเปญได้นกเนี่ยกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัว ได้ผู้ติดตาม ad หนึ่งแคมเปญได้นกแปดตัว ลองใช้ดูนะครับ และไอ้ HeyLink เนี่ยนะครับ ลอง รองรับ Pixel Facebook ด้วยนะครับ เก็บข้อมูลให้คุณนะครับ ว่าลูกค้าคุณจะเป็นประเภทไหนนะครับ ปีสอนถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค อ่ะ หน้าสอง คุณมี Pixel นะครับ คุณก็ต้องเลือกเพิ่มจำนวน conversion ให้ได้มากที่สุดนะครับผม แล้วก็เลือก ไอ ดี นะครับ Pixel นะครับ ที่คุณนะครับ มีนะครับ อย่าลืมเลือกนะ ถ้าไม่เลือกมันไม่เก็บข้อมูล ไม่ลงชุดข้อมูลนะครับ โอเคนะครับผม ตำแหน่งไทยนะครับ แค่นี้ กลุ่มเป้าหมาย adventage เราจะแสดงโฆษณากับผู้ที่มีแนวแนวโน้มจะตอบกลับมากที่สุดโดยอัตโนมัติ เราจะแสดงโฆษณากับผู้คนที่ตรงกับคำแนะนำเนี่ยเห็นไหม เอ ไอ มันบอกขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าคุณไปเจอนะครับ ผมผมไม่ว่านะ เอ ไอ มันมันแนะนำขนาดนี้แล้วนะเห็นไหม นี่คือระบบใหม่นะ เอ ไอ มันบอกได้เลือกต้นฉบับเป้าหมายเดิมก็ก็ ก็แล้วก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะ เอ ไอ มันช่วยนะหาแนวโน้มที่จะตอบกลับคุณนะครับให้แล้วนะ คุณเลือกกลับไปสลับไปเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเดิมก่อนๆที่มันจะเอาอันนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะจริงๆนะฮะนี่สินะครับมันเอาระบบ adventage เอ ไอ หาหากลุ่มเป้าหมายเข้ามานะครับ คุณกดสิครับผมนะให้มันหาให้นะครับนี้กลุ่มเป้าหมายไม่ต้องเฟ้นขนาดนั้นแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับบุ๊กโหดมากเลย คุณทำคอนเทนต์ให้ดีเถอะนะครับผมทำคอนเทนต์ให้ดีเถอะคุณได้ลูกค้าแน่นอนนะฮะผมก็กดบวกไปนะครับโอเค ลูกค้าคุณคิดว่าลูกค้าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็เลือกแค่นั้นเองนะฮะเพศจุดนี้นะครับ คุณมากดตรงนี้ดูก่อน คุณไม่ได้ใส่กลุ่มเป้าหมายอะไรเลยนะครับ คุณดูตรงนี้ สามสิบเก้า ล้านคนที่จะเห็น สามสิบเก้า ล้านคนถึง สี่สิบหก ล้านคน ที่แอดคุณจะไปโดนพวกนี้นะครับ คุณคิดว่าเยอะไปไหมนะครับ หว่านไปไหม คุณจะเจาะจงไหม ถ้าคุณจะเจาะจงนะครับ อยากให้มันแคบนะครับ อยากจะแบบเอ้ยเอานิดๆหน่อยๆพอนะครับ คุณก็ใส่สิ่งที่มันเกี่ยวกับสินค้าคุณ คุณคิดว่าสินสินค้าคุณเนี่ยนะครับ ใครจะซื้อเนาะเออสมมติผมขายเสื้อผ้านะครับ ก็จะกลายเป็นผมก็เลือกเพศหญิงใช่ไหมอ่ะขายเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วกันอ่ะช็อปผมอันนี้ผมทำแบบโบราณมากเลยเนี่ยอ่ะก็ใช้ เอ ไอ อะครับผม ChatGPT เนาะใช้ เอ ไอ นะครับ หากลุ่มเป้าหมายเสื้อผ้าผู้หญิงให้ฉันหน่อยสินะฮะให้ฉันหน่อยจีอ่าของ Facebook นะ ฉันจะไปยิงแอด Facebook นะนะครับถามมันนะ นี่ผู้หญิงอายุ สิบแปดถึงสี่สิบ นะครับ เออ โอเคนะครับ สถานที่ประเทศไทยนะครับ ความสนใจนะครับ แฟชั่นผู้หญิงนะครับผม เอออันนี้แบบแบบกว้างนี่ ใครสะดวกแบบนี้ก็ลองดูนะ คุณคุณเทสหลายๆแคมเปญดูนะ เออ คุณเอาแบบนี้หนึ่งนะฮะ เอาแบบนี้หนึ่งนะอ่ะผมจะเอาแบบคนทำงานแล้วกันนะครับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เสื้อผ้าทำงานก๊อปมาเลยครับ ไม่รู้มีหรือเปล่านะ มีเปล่า เนี่ย ปัญหาของ ChatGPT นะครับ ถ้ามันค้นหาแล้วคุณไม่เจอเนี่ยนะครับ เสื้อผ้าทำงานเนี่ย ให้คุณลบทีละตัว อ่ะ เสื้อผ้าอ่ะ เห็นไหมแล้วคุณจะเจอนะครับ พอคุณกดเสื้อผ้าเนี่ย คุณจะเจอเยอะเลยนะฮะ คุณก็เลือกหนึ่งนะครับ เลือก สอง เสื้อผ้าสตรีเนาะ ถ้าไม่ซีเรียสก็เลือกไปแม่งให้หมดเลย เขาอาจจะซื้อให้เมียเขานะครับ หรือหรือเมียเขาเล่นโทรศัพท์แฟนอย่างเงี้ยก็เห็น เฮ้ย ตัวเองซื้อให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เสื้อผ้าเด็กอะเอาหมดอะร้านเลินไปหมดเลยอะร้านโอเคเนี่ยนะครับหนึ่งแล้วนะ อันนี้ในหมวดแค่แค่ในหมวดเสื้อผ้านะ หรือใครมีนะครับปุ๊บในหัวอย่างนี้ก็ใส่เข้าไปได้นะครับนะครับ สิ่งที่ถ้าคุณใส่กำหนดเป้าหมายนะครับ สิ่งที่มันจะเอ่อมาเลยก็คือนะครับนี่เห็นไหมลดลงแล้วเจาะจงกว่าเดิมไหมนะครับ จาก สี่สิบ กว่าล้านนะครับ จะเหลือแค่ แปด ล้าน ผมว่าก็โอเคนะใน แปด ล้านเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มที่แบบว่าสนใจอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะดี จะเจาะจงนะครับ ค่าแอดก็จะถูกลง ก็ลอง test ดูหลายๆแคมเปญดูนะครับ นะครับ คุณอาจจะยิงแบบกำหนดกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนะครับ และหรือยิงแบบว่าหว่านเอานะครับ อย่าง สี่สิบ กว่าล้านคนเห็นนะครับ อีกหนึ่งแคมเปญนะครับ เพื่อที่ว่าแน่นะครับ สี่ สี่สิบ ล้านคนอาจจะอาจจะดีกว่าคนเข้าซื้อเยอะกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Facebook มันเอา เอ ไอ เข้ามาแล้วนะฮะ ไอตัว adventage เมื่อกี้ เอ ไอ บวกเมื่อกี้ มันก็จะหานะครับใน สี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ หาคนที่สนใจเพศเดียวคุณอ่ะ ให้ทักมาเพจนะ เพราะฉะนั้นนะครับให้คุณลองหลายๆแคมเปญก่อนนะครับ งบประมาณสัก สามร้อย ต่อแคมเปญเนาะนะครับ อันไหน work ไปต่อ อันไหนไม่ work คุณก็ปิดนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ แค่นั้นเอง ผมเลือกอะไรเสร็จเนี่ยแค่นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ตำแหน่งนะครับ ควรจะตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองนะครับผม ผมพูดเยอะไปเปล่าวะเสียงไม่ค่อยมาครับ อย่างที่เหมือนสอนจากคลิป สิบ ปีที่แล้วของผมนะครับ ที่ผมลง YouTube อะเรื่องมือถือนะ เลือกแค่มือถือนะครับ เพราะสมัยนี้ซื้ออะไรผ่านมือถือหมดแล้วนะฮะเอ่อถ้าคุณมีร้านนะครับใน ไอ จี คุณก็คุณก็ติ๊ก Facebook ไอ จี นะครับ แต่ผมจะบอกให้นะไอ้ตรงตรงนี้นะฮะใจมาละ เอาออกไปเถอะนะฮะ มันไม่ค่อย การมองเห็นไม่ค่อยเยอะครับ ถามว่ามีคนทักมามันก็มีนะฮะ แต่แบบนี้มากกว่านะ เออ เนี่ยนะครับ คือคลิปที่แล้วผมจะสอนให้ตั้ง สาม ตำแหน่งใช่ไหมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนมันเอา เอ ไอ เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ Facebook มันอัปเดตตำแหน่งที่ตั้งอีกแล้วนะ ก็คือถ้าคุณอยากให้แสดงตรงไหนเนี่ยนะฮะ ให้คุณติ๊กแค่นี้พอนะครับ เนี่ยแค่ข้างหน้าพอนะครับ คุณไม่ต้องไปปิดตรงนี้แล้วก็ได้นะ เดี๋ยวมันพุ่งไปของมันเองเนาะ คุณจะให้เห็นแค่ Facebook คุณก็ติ๊กแค่ Facebook ไอ้ตรงไอ้ตำแหน่งย่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับ อันนี้อัปเดตใหม่นะ คุณจะเอา ไอ จี ด้วยนะครับ อย่างอื่น อย่างอื่นคุณก็ไม่ต้องไปติ๊กออกแล้วนะ โอเคนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือตำแหน่งก็คือมือถือ อุปกรณ์ก็คือมือถือนะ อ่า โอเค ถัดไป ก็เลือกเพจนะครับผม แค่นั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ผมสอนไป ผมจะข้ามไปเลยนะฮะ สร้างขึ้นมาใหม่เลย แบบนี้แล้วกัน เนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยอ่ะพอคุณใส่คอนเทนต์คุณแล้วใช่ไหมครับรูปหรือว่าอะไรแล้วแล้วเนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับข้อความหลักเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนี้เนาะ ผมแนะนำนะครับให้คุณแนบลิงก์แนบลิงก์นะครับติดไปด้วยนะตรงนี้นะครับ สนใจอย่างเงี้ยแนบลิงก์ของคุณนะครับเข้าไปในนี้ด้วยนะ ที่ผมอะไรให้ลิงก์ใช่ปะ หรือถ้าเกิดใครมี ไลน์ นะครับลิงก์ ไลน์ ก็เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้คือสำหรับคนที่ไม่มีไม่มี sale page ไม่มีลิงก์อะไรอย่างผมนะครับนะครับแต่ว่าอยากจะให้จะให้คนนะครับมาใน ไลน์ ครับ คุณ แต่คุณไม่อยากเก็บพิกเซลนะครับคุณทำอย่างนี้ก็ได้นะอ่าไปที่ ไลน์ ของคุณเลยนะ ไลน์ โอ เอ นะ แล้วคุณก็ไปที่ เครื่องมือสำหรับการเพิ่มเพื่อนใช่ไหมแล้วคุณก็เนี่ย ก็ลิงก์มานะครับ ใส่ตรงนี้แทนได้เลยนะครับ เห็นไหมใส่ตรงนี้แทนได้เลยนะครับลูกค้าเห็นเขาก็จะจิ้มลิงก์ตรงนี้นะครับด้วยหนึ่งนะแล้วก็ แนะนำนะครับตรงนี้ นะครับให้คุณเอ่อว่าติดต่อเรานะครับ ถ้าคุณจะให้ทักเนาะอย่าไปเลือกส่งข้อความนะครับถ้าส่งข้อความก็จะเป็น Messenger เลยนะฮะไปเพจเลยนะครับให้เลือกติดต่อเรานะครับแล้วก็ ใส่ลิงก์นะครับตรง ตรงนี้นะครับเห็นไหม ใส่ลิงก์ถ้าใครไม่มีให้ลิงก์เหมือนผมเนี่ยนะครับก็ใส่ลิงก์ไลน์นะครับมันก็จะไปอย่างนี้ ครับไปไลน์ให้ add ไลน์เหมือนกันนะ แต่ข้อเสียของมันนะครับที่ถ้าถ้าเป็นลิงก์ไลน์เพียวๆเนี่ยครับมันจะไม่เก็บข้อมูลนะครับพฤติกรรมลูกค้าที่มีแนวโน้มที่จะใจสินค้าของคุณนะครับหรือไม่ต้องติดต่อเราก็ได้อาจจะเป็นสมัครเลยนะครับหรือว่า ถามราคาสั่งซื้อตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะถ้าใครมีเก็บพิกเซลอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับเหตุการณ์บนเว็บไซต์นะครับคุณต้องติ๊กไว้เพื่อให้มันเก็บนะนี่นะครับการยิงเข้าไลน์นะครับคุณแนบไลน์ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มตรงนี้ด้วยนะฮะ เวลาคนกดตึ๊ดติดต่อเราปุ๊บมันก็จะเด้งไปไลน์นะครับแค่นี้เองนะครับ ยิงเข้าไลน์นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมจะถามอะไรก็ทักไลน์มาได้นะครับหรือเข้ากลุ่ม ได้เลยนะ Telegram หรือ Facebook นะครับถามได้นะฮะอืม ครับผมเริ่มจากหนึ่งจากศูนย์จากอะไรก็ถามได้นะครับผมผมไม่ได้เก่งอะ เชื่อไหมทุกคนเชื่อไหมว่าผมไม่มีเอ่อ ไม่มีสอนยิงแอดนะครับแบบว่าขายคอร์สนะครับคอร์สละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่มีนะครับผมมีแค่เอ่อไลฟ์สดเนาะเพราะไลฟ์สดมันมันใหม่ไงสอนไลฟ์สดสอนยิงแอดไลฟ์สดเนาะเออแต่สอนขึ้นแอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีนะอะไรนะครับเพราะมันไม่มีอะไรมากอะครับเมื่อก่อนเนี่ยอะผมอาจจะยอมรับว่ามันโหดมากเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันเอา เอ ไอ มาช่วยเยอะมากนะครับสำคัญที่สุดคือคอนเทนต์จริงๆนะครับคุณลองดูดิคอนเทนต์จริงๆนะครับสินค้าราคาถูกไหมสินค้าดีไหม รีวิวสินะครับ คุณขายของคุณต้องรีวิวนะครับทำคอนเทนต์ไม่อาจจะงง conversion น่ะ เดี๋ยวผมอาจจะทำเดี๋ยวผมจะทำแยกอีกทีนะครับ ขอผมเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ แต่ว่าผมนี้นะครับ ย้ำนะครับ หัวเรื่องคือสอนยิงนะครับ ให้คนเข้าไลน์นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการนะครับ จะให้ทักเพจอะ คือกลัวเพจบินอะ เดี๋ยวเพจก็จะบินเนี่ย คือไม่อยากสร้างเพจใหม่มาเรื่อยๆนะครับ มีเป็นสิบเพจอย่างเงี้ย แล้วลูกค้ามีกระจายกันเป็นสิบเพจอย่างเงี้ย มันเหนื่อยนะ <laughs> เออ ครับ เข้าไลน์นะครับ ไลน์เดียวนะครับ แชทคุยลูกค้านะครับที่ไลน์เดียวจบนะครับ มีได้สองวิธีก็คือก๊อปลิงก์ไลน์นะครับ มาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะวิธีอาจจะเป็นวิธีที่ดิวนะครับ ไม่ต้องมีพิกเซลนะครับ ไม่ต้องมีชุดข้อมูลนะครับ ลูกค้าก็ add ไลน์ไปได้นะครับสองนะครับ ใช้นะครับ partner นะครับเออเว็บไซต์ที่พวกประเภทนะครับ ที่มันเป็นลิงก์นะครับ ให้แปะอย่างนี้ให้เราแก้ไขอย่างนี้นะครับ เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับ มันมี เอ่อรองรับพิกเซลจาก Facebook นะครับ ให้แล้วมันจะเก็บข้อมูลให้เรานะครับผมนั่นนะครับผมมีสองอย่างนะครับ คุณก็เลือกเอานะครับ ถ้าคุณอยากได้คิดว่าอันนี้เอ้ยทำยากปุ๊บคุณก็ลองยิงอันนี้สักหนึ่งแคมเปญก่อนเพื่อเอาลูกค้าก่อนก็ได้นะ เอาลูกค้าเข้ามาก่อนเนาะแล้วส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ยค่อยเพิ่มอีกแคมเปญก็ได้นะครับนะโอเคครับไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดี